สวัสดีจ้าสาวธาตุพนมพาเที่ยวมื้อนี้พามาย่างเลาะตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสค่ะพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศของขายข้างในกันจ้า กระถุงงามๆเลยค่ะ
น้องกล้วยเบิร์ด มีแค่นี้เหรอ จ้า มันหมดแล้ว
อันนี้ขายพวกขนมพี่น้องข้าวจี่ลาวข้าวต้มมัด แหนมใบบักยม
ทานตัวหมูป่า ห้าสิบบาท
ลูกควกพี่น้อง จานจักบาท โอ้จานละห้าสิบ ลูกควกไข่มดแดง ข้าว อืมถึงอันนี้ขายถึงไหนนี่นะ
ร้อยห้าสิบ
โอ้อันนี้คือร้อยห้าสิบเลยบ่ อืมถึงร้อยห้าสิบค่ะ ไข่มดแดง อืมหนูหวายพี่น้อง หนูหวายไข่มดแดงช่วงนี้ อืมผักหวานเห็ดบด กล่องจักบาทผักหวานน่ะ โอ้กล่องละห้าสิบ เห็ดบดก็ ห้าสิบ อืมปลาน้ำโขง
จักโลจักโตละ ปลาน้ำโขงปลาหนัง
โอ้โลจักบาทนะพี่
สองร้อยห้าสิบ
โอ้โลสองร้อยห้าสิบ
จานละร้อย
ปลายอน
สาม
จานละร้อย
ห้าสิบก็ได้ ถ้าเก่าจาน
ปลากดไข่มดแดงพี่น้องร้าน บักพริกสด อืมไข่มดแดงงามๆเลยค่ะ ที่รอกไข่มดแดงแมงแคง ร้าน
ไข่ตื่น
กล่องละห้าสิบกับกล่องละเศร้าเนี่ยพี่น้องร้านนี้ ไข่มดแดงงามๆกล่องละห้าสิบบาท
เวลาสิกินให้โรงเรียนเวลามันไม่เกี่ยว
ผักหวานก็เฮ็ดหลายขนาดเลยค่ะช่วงนี้กับไข่มดแดง อืมไข่มดแดงงามๆกล่องจักบาทนะแม่
กองห้าสิบกับกองละเช้าจ้า
โอ้กล่องละห้าสิบกับกล่องละซาว อืมจีโร่เป็นๆเลยพี่น้อง
อยากจะเหลือเท่านั้นนะซื้อใส่เนี่ยนะ บ่พอกี่
ผักหวานเห็ดบด กล่องจักบาทนะกล่องละห้าสิบบาท
อันเฮ็ดนั่นหวานกองห้าสิบถ้าเป็นคู่นะสี่สิบบาทขาย
โอ้กล่องละห้าสิบ
เนี่ยนี่แน่สี่สิบ
หนูหวาย หนังเค็มมัดละสิบบาท ไข่มดแดง อืมอันนี้ผักหวานลาวพี่น้อง กล่องละสามบาท หอยจูบไข่มดแดง ปูนาไข่มดแดง กล่องจักบาทนี่นะ อืมกล่องละห้าสิบ คู่จักบาทนะเขียดนะ โอ้คู่ละร้อย อันนี้ก็ถุงละร้อยบะ โอ้ถุงละห้าสิบ ไข่มดแดงพี่น้องหลายขนาดเลยค่ะช่วงนี้ กล่องละห้าสิบบาท ไข่มดแดงงามๆเลยค่ะ
พูดที่ไหน เจอก็ไม่ได้ก็ได้
อืมไข่หมดพี่น้อง ไข่น้อยไข่ใหญ่ หน่อไม้ ร้านนี้ก็จะขายพวกหวายกับหน่อไม้พี่น้อง งามๆเลยค่ะหวายถุงละร้อย หน่อไม้ลายแกะแล้วก็มี ผักหวานเห็ด ผักกองละสิบบาท
ลูกสาวบริยายหรือหลาน
สองโลครึ่งครับผม
ปลาแก้วผักหวานเห็ดพี่น้องร้านนี้จานละห้าสิบ
เลยครับผมไม่ต้องคำนวณเลย ไม่ต้องคำนวณเลย
หน่อไม้แกงเครื่องหน่อไม้พี่น้องร้านนี้
เราคำนวณเลยครับ ไอ้เนี่ย
อืมร้านอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้อง
ราคาส่ง
งามๆเลยผักเรา
ค่าส่งสิบสองบาทเก้าบาทตลาดเก้า
พริกเขียวพริกหวาน พริกหวานถุงละสามบาท ไข่มดแดงพี่น้องร้านนี้
แตงครับแตงครับ ตัวครับตัว
เออนี่
อืมปลายอนพี่น้องจานละร้อย
กองละร้อยมันทุก มันกองละ
น้อยกว่า น้อยกว่า
ไข่มดแดงผักหวานเห็ด ปลาตองปลาในพี่น้องร้านนี้ ปลาในปลาตองตัวใหญ่ๆนะคะปลาน้ำโขง
บ่บ่ได้ลงเฮาก็
ปลาเสื่อม
แม่เฮาเนาะ
แม่น
เฮาก็อยากได้เนาะ
เออก็อยากได้
บ่ได้อยากได้เฮ็ดอยากได้
อยากได้ไว้เห็นมูลนะ
อย่าดอก
งามๆเลยค่ะปลา ผักหวานนางจักจั่นไข่มดแดงพี่น้องร้านนี้ กล่องละห้าสิบบาทไข่มดแดงนางจักจั่นกล่องละร้อย
บัว
บรรยากาศยามเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง
แต่ว่าเรื่องนมอายุยืนนะมันหรอ ว่าเรื่องอื่นหลังเงียบเรื่องเงียบว่าเรื่องนมโหโอ้ยโอ้ย เออ อันว่าเรื่องนมมีโหล่ะ
ยังไม่ได้ค่ะ
ลูกปัวไข่มดแดงพี่น้องร้านนี้
ร้อยห้าสิบขายเงินแล้วว่าเป็นลูก
ไข่มดแดง
มาเลยค่ะมาเลยช่วยซื้อหน่อยค่ะ
นางจักจั่นผำร้านนี้
จานอร่อยค่ะมาให้ร้อยเดียวจ้า
ไม่พูดถึงมันเบิด
แก่คือเราเลย
แกคือผู้ขาย
พอแล้วแก่คือผู้ขาย <laughs> ว้าวนะผู้ให้กำลังใจกันเถอะเนาะ
อืม
แก่คือผู้ขายอายเขาเว้า
จานละร้อยก็จานละห้าสิบ
ได้ลูก น่า
ปลาตอง งามๆเลยค่ะ ถุงจักบาทนี่น่ะ
ใหญ่ละร้อยจ้า
โอ้ถุงใหญ่ร้อยถุงน้อยห้าสิบบาท ขูดให้เรียบร้อย
ไข่หมดจ้าจ้ากล่องละห้าสิบบาทจ้าหมักพริกสิบบาทจ้า
ไข่มดกองละห้าสิบ
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
ไข่น้อยกองละซาว ผักหวานเห็ดบด กองละห้าสิบ ไข่มดแดง
ห้าสิบกับร้อยจ้ะ
นางจักจั่นแมงแคงพี่น้องร้าน จักจั่นสดๆก็ยังมีเลย หอยจูบ ปลาตองน้อย
กองกองละค่ะ
โอ้กล่องละซาว
สามบาทสามบาท
ปลาตองน้อยกล่องละซาวบาท หลายขนาดเลยค่ะ
ข้าวกินกับเบิร์ด
ปลาแห้งปลาซิว ไข่มดแดงงามๆนะคะ หนังเค็ม